คน ไม่รู้จะเลือกกรี๊ดใครเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเอาฝากอันนึง
โอ้โห ผืนละ250นะคะ โอ้โหซับอย่างนี้
ให้ก่อนให้ก่อน
ไหนอยู่ตรงไหนมาตรงไหนมาเดี๋ยวซับต่อซับต่อ
จริงจังนะอันนี้จริงจังมาก
ขอโทษนะคะคือจุดที่ซับแบบไม่โดนเหงื่อเลยเหงื่ออยู่ด้านนี้ใช่ใช่
คือแบบกำลังเคิร์มเลยอย่างนี้
เคิร์มมากพลังเสียงสุดยอด
โดมโดมไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวมีให้นะคะสำหรับมอบของที่ระลึกเป็นไงคะ มีความสุขไหม
เพราะไหม โอ้โห เอาอีก
เริ่มฮะ แต่เริ่มต้นนิดนึงสำหรับของฮั่นขอฮั่นก่อนคน
ค่ะ
ครับผม
แรก
ได้
ครับ
ฮั่นมาที่เนี่ยยังไม่เห็นฮั่นฮอตฮาร์ดเลย
กรี๊ดขนาดนี้
อยากไหมคะ
อยากดูไหมคะ
ช่วยนิดนึงได้ไหมคะ
โอเคครับดูดีๆนะครับ
เอ้าเดี๋ยวหลบมุมให้
ผมก็อายเป็นเหมือนกันนะครับ
ท่านก้าวข้างหน้าเลยเดี๋ยวหลบมุมให้
เดี๋ยวพี่หลบให้ด้านนี้ด้วยด้านนี้เห็น
ดูดีๆนะครับ1 2 3ฮั่นฮอตฮาร์ดครับ
ยังไม่พอใช่ไหม
แป๊บนึงครับ
ยังไม่พอ
ใจเย็นครับอยากจะบอกว่าคำว่าฮอตเนี่ยไว้ให้โดมเถอะ เพราะว่า ดูนะครับเหงื่อไหลขนาดนี้เนี่ยโดมเขาไม่ใช่คนอยู่ประเทศไทยนะครับโดมเขาบอกผมครับก่อนขึ้นเวทีเนี่ย
ครับ อ้าวเหรอครับ ว่า
บอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีแต่หน้าร้อน
ครับ
แต่พอมาเมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยเพิ่งรู้ว่ามีคนน่ารักเต็มไปหมดเลย
ขนาดนี้ โดนพูดอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
ครับผม
โอ้โหแบบนี้จริงๆอ่ะ
ฮั่น เชื่อพี่ฮั่นหันมองด้านนี้ ฮั่นฮอตฮาร์ดเนี่ยฮั่นมองไปฮั่นฮอตฮาร์ดจะมีผลในอนาคตของฮั่นมากๆพี่แนะนำฮั่นว่าฮั่นควรจะเต็มที่ละ100%ไปเลย
ครับ
จัดอีกสักที
เอ๊ะอันนี้ฮั่นคะถ้ามีร้านก็ใส่ร้านไปเลยมีผลในอนาคตมากๆเลย
ครับผมจะตั้งใจอย่างที่สุดนะครับ จังหวะครับ
จังหวะครับ
1 2 3ฮั่นฮอตฮาร์ด
โอ้โหพอบอกมีผลต่ออนาคตเนี่ย
ขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ชัดไหมคะ
ชอบ
ชัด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 มั้ง ด้านนี้ไม่ชัด
นะเอาล่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันบ้างดีกว่าไหม
ฮั่น
ครับ
พี่ก็ไม่ค่อยชัดเหมือนกันน่ะ ด้านหน้าว่าไงจ๊ะ
โอ้โห
ก็ถ้าอยากเห็นว่าชัดหรือไม่ชัดเนี่ยเดี๋ยวรอ
แน่นอนเดี๋ยวโดมรอก่อนโดมแน่นอนโดมให้เขาตัวแรง เดี๋ยวจะโดม ให้โดมแล้วเอาแบบพร้อมกันเลยนะ
ด้วยกัน เอาเลยค่ะโดมยึดไมค์ขนาดนี้แล้วก็ท่าน
ดูซิว่าวันนี้ จะ เขามีเตรียมกันก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวซ้อมคิวก่อนไง
พร้อมยังอ่ะ
นับ1 2 3 แบบนี้
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้ว1 2 3
ท่าน เดี๋ยวครับผมขอพูดอะไรอย่างได้ไหมครับ
ครับคืออะไรครับพี่
ขอพูดอะไรอย่างหนึ่งนะครับ
ว่า
เราต้องหันไปทางนี้ด้วยครับ
ครับได้ครับ
ถ้าเกิดว่าอยากเห็น พวกเรามาฮั่นฮอตฮาร์ทอีกเนี่ยก็อย่าลืมพวกผมนะครับฝากด้วยครับ
น่ารักมากๆตอนนี้นะคะแน่นอนเลยว่ามาเยี่ยมบูธของเมืองไทยประกันชีวิตทั้งทีเดี๋ยวเราสอบถามอะไรกันสักนิดนึงอะไรคะ
อะไรนะ ยังก่อนยัง
ยังไม่พอ ตอนนี้ยังไม่เอาสาระนะคะเอาความบันเทิงก่อน
ไม่พอไม่พอ ยัง
โอ้โห
ตรงนี้จ๋าตรงนี้ด้านหลังอ่ะข้างหน้าเห็นบ่อยแล้วก็ดูด้านหลังไปก่อน
นะ
360 องศา
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง1 2 3
ได้ท่าน ครับ
อย่างนั้นแหละแล้วต่อไปได้มาเจอกันบ่อยๆแน่นอนเลยนะคะ
ใช่ เป็นนิมิตหมายอันดีครับ
ดูกันสิว่า จะเอาอะไรยังไงในเมืองไทยประกันชีวิตต่อไปก็เริ่มต้นจากตรงนี้ละจ้ะ
จ้ะนะจ๊ะ
แต่ที่ดูจากเมื่อกี้แล้วโดมก็ไม่ใช่น้อยเลยนะ โดมย่อต่ำมาก ข้อเข่าดีมากแข็งแรงมาก
แรงมากวงสวิงดีมากเลยนะ
เอามาเข้าเรื่องนิดนึงสำหรับตอนนี้นะคะอยู่ที่บูธของเมืองไทยประกันชีวิตก็เลยอยากจะทราบว่าน้องโดมแล้วก็น้องฮั่นเนี่ยมีมุมมองยังไงเกี่ยวกับประกันชีวิตบ้าง
ครับผม
เดี๋ยวให้
เริ่มต้นที่โดมก่อน
ลมก่อนก็ได้ค่ะ
ครับก็เหมือนถ้าเกิดเป็นตอนเด็กๆเลยนะเราก็จะไม่อ๋อขอบคุณครับ
ค่ะ
เหมือนตอนเด็กๆเราก็จะไม่
ต้อง
ครับขอบคุณครับ
อย่างนั้น
ฮอตเนี่ยฮอตฮอต
ตอนเด็กๆเราก็จะไม่ค่อยรู้ว่าแบบการทำประกันชีวิตมันสำคัญยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอโตขึ้นมาเราก็จะเริ่มรู้อย่างเช่นเราแบบไม่สบายป่วยหรือว่าอุบัติเหตุอะไรเงี้ยก็
สุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ
ใช่ มันก็จะมี ใช่ ใช่ครับผม
ต่อไป
ใช่
ครับ
ท่านล่ะคะ
ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้พวกเรา เดอะสตาร์8ก็เดินทางบ่อยนะครับก็
ใช่ครับ
ไปงานไปอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยสำคัญมากสำหรับประกันชีวิตนะครับมันเป็นเหมือนการ save ตัวเองแล้วก็อีกอย่างหนึงที่ดีคือการออมเงินได้ด้วยครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีครับก็ควรทำไว้เพื่อคนรอบข้างและเพื่อตัวเองด้วยครับผม
ใช่ ครับ
เนาะก็นอกจากจะเป็นตัวเราแล้วก็ยังเพื่อคนที่เรารักด้วยซึ่งวัน
โอ้โห
ใช่ครับ
นี้เมืองไทยประกันชีวิตครบเครื่องเรื่องประกันมากๆเลยค่ะ
นี่ นะคะ
ไม่ตบมือเลยอ่ะ
อ๋อพูดจบดีขนาดนี้ นะจ๊ะอ่ะนอกจากนี้ค่ะนอกจากนี้เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเรามีของที่ระลึกนะคะเดี๋ยวจะให้ทั้งสองคนค่ะช่วยแจกให้กับแฟนๆหน่อย
ใช่แต่ว่าจะแจกในที่จะไม่เจิมเนี่ยมันก็จะไม่ได้
เออ
มันก็เลยต้องเจิมก่อน
เรามาเริ่มต้นจากหมีตัวนี้
อันนี้จะเป็นจากอาจารย์โดมจะเป็นการกอดการจุ๊บการหอม
หรือจะซับเหงื่อ โอ้โห
เป็นห้างพักนะอ่ะ
โดมเขาเจิมหน้าละเอ้ยเจิมหลังละท่านเจิมหน้า
ใครอยากได้
โอ้โห
เริ่มต้นการประมูลกันเลยค่ะเริ่มต้นที่
20 บาทไม่ใช่แจกแจกแจกนะคะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะมาแจกการมาเป็นเซตเลยนะสำหรับตัวนี้นะคะเซตนี้มาอ่ะเดี๋ยวฝากน้องฮั่นถือก่อนละกันจะได้อยู่ในอ้อมกอดนานๆคนที่ได้ไปก็จะได้มีความสุขฝันดีตลอดตลอด
อ่ะถือก่อน อ่ะกติกาของเราค่ะคุณแนทตอนนี้นะคะเราก็มีตุ๊กตาหมีตัวนี้ละกัน
ใช่แล้ว
กติกาของเราง่ายมากๆคือ
ง่ายมากจะสังเกตว่าทุกคนจะมีกล้องถ่ายภาพมีกล้องมือถือกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปแต่กติกาในการถ่ายรูปคุณแอนเราแยกออกจากกันหน่อยแล้ว
ทำไมล่ะคะ
เดี๋ยวจะนับ1 2 3ภาพนั้นนะคะจะต้องมีแอนมีแนทมีน้องโดมแล้วก็มีน้องฮั่นในรูปแล้วต้องมีนี่ด้วย
สัญลักษณ์ของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ
โลโก้ ใช่แล้วค่ะและถ้าใครถ่ายภาพเสร็จคนแรกฟังดีๆนะต้องพูดเมืองไทยประกันชีวิตบริษัทของคนหัวคิดทันสมัย perfect ที่สุดแฟนคลับโดมเลิศมาก
อ่ะ
ต้องพูดว่าอะไรนะเมืองไทยประกันชีวิต
บริษัทของคนหัวคิดทันสมัย
บริษัทของคนหัวคิดทันสมัย พร้อมแล้ว1 2 3
ไหนด้านไหนด้านไหน
ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายตอนไหนคะ
ถ่ายตอนไหนอ่ะ
ไวมาก
ถ่ายตอนไหนอ่ะ
ถ่ายแล้วเหรอแน่ใจนะ
แน่ใจนะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ โอ้โหเขาสั่งเลยขอตรวจการบ้านเขาขอตรวจการบ้าน
ดูก่อนเลย
4 คนและป้าย
4 คน
ไหวปะป้ายโลโก้
ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
ถือว่าโอเค
ไม่เอาไม่เอาไม่ได้ไม่ได้
ไม่เอาเหรอ โป๊สัญลักษณ์ไม่ครบ
ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่คือตามกติกาเนี่ยเราจะต้องนับ1 2 3 ก่อน
เอ อ
โอ้มาเดี๋ยวเรายืนหันหลัง1 1 2 3แชะ
โอ้โห
เลือกรูปเลยหนึ่งรูปให้ใครก็ได้มา
เลือกเลย
ไหนไหนไหนก่อนไหนก่อน
ชอบรูปคนไหน
ให้เลือกเลยอ๋อได้เดี๋ยวพี่เลือกให้ค่ะ
เดี๋ยวพี่เลือกจ้ะเดี๋ยวพี่เลือกจ้ะ
1 2 3
นี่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 
พี่เลือกมาก่อนเลย
โอ้ก็ครบนะ
ที่เลือกรูปนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ
ทำไมเอ่ย
โดมหอมมากรูปนี้โดมหล่อ
นะจ๊ะอ่ะท่านนี้
โอเค
เป็นผู้โชคด
แจกเลยน้องฮันไปแจกได้เลยหรือว่าน้องโดมก็ได้
ี นี่ก่อนจากกันไปนะคะเดี๋ยวเราจะให้ ทั้งสองคนเนี่ยค่ะช่วยฝากผลงานละกัน
เดี๋ยวยังไงติดตามผลงานเขาได้นะคะแล้วก็วันนี้ค่ะเดี๋ยวท่านไหนที่มีสติ๊กเกอร์นะคะติดแล้วก็มาทางด้านซ้ายมือของเวทีได้เลยค่ะแล้วก็วันนี้ขอเสียงกรี๊ดขอบคุณค่ะน้องโด
ขอบคุณครับ
พบกันใหม่ในรอบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปมาเนี่ย เซลเขาบอกว่าให้มาถ่ายรูป เซลไม่มา
มันจะมีแต้มแลกของขวัญ
ไม่ ของขวัญไม่เอาจะมาถ่ายรูป ถ่ายได้ไหมอ่ะ ได้จิมาไปแล้วมั้ง